สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพุธนะครับที่ 17 นะฮะเดือนกรกฎานะฮะ ใคร ถูกหวยบ้างนะฮะเขียนมาคุยมาบอกกันบ้างนะฮะโอเคนะครับมาครับบางทีโชคลาภเนี่ยมันก็ เหมือนกับ น้ำฝนนะให้มันชโลมใจนะฮะ บางทีแบบเราเหนื่อยเต็มที่นะครับในการทำงานนะฮะทำทุกอย่างตรงไปตรงมาหมดนะครับ แล้วมันก็ได้เหนื่อยแค่ไหนก็ได้เงินเท่านั้นนะฮะแต่บางทีโชคลาภเนี่ยมันทำให้เรา เหมือนกับน้ำฝนนะฮะมันชื่นใจนะฮะ ถ้าฝนตกหนักๆก็ยิ่งแบบมา อิ่มเอมนะฮะประมาณนี้ครับก็โอเคมันอยู่ที่ดวงชะตาอยู่ที่บุญวาสนา อยู่ที่ ก็เรียกความเฮงนะฮะแล้วแต่ว่าแต่ดวงมงคลผมบอกเสมอว่า มันมีดวงประเภทแบบถูกหวยตลอดเวลา10งวดต้องถูกอย่างน้อย8งวดหรือ9งวดนะครับมีนะฮะมีดวงแบบนี้ด้วยนะฮะเราจะดูได้ว่าโอเคดวงลักษณะแบบนี้นะโอ้ยังไงก็ถูกนะครับ ไม่ใช่แค่ถูกหวยนะฮะไปจับสลากจับรางวัล สิ้นปีนะครับไปจับรางวัลบริษัทนะฮะก็ได้ ทองได้ตู้เย็นคือได้ของเราท็อปๆเลยนะฮะเนี่ยมันมีดวงแบบนี้ครับ ซื้อหวยก็ถูกจับรางวัลสลาก อะไรก็ถูกซื้อสลากออมสินก็ถูกนะฮะ จับรางวัลตอนสิ้นปีก็ได้ของใหญ่นะฮะมีแบบนี้ฮะดวงแบบนี้เหมือนกับวาสนาเขาสะสมกันมานะครับฉะนั้นก็อย่าน้อยใจในวาสนาไปบางทีเราเป็นโชคเรื่องอื่นกันนะฮะ โอเคนะครับมาต่อมานะครับเรื่องของวันนี้มีเรื่องงามยามดีครับ ทำสวยทำหล่อ วันนี้ใครอยากจะ เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับหรือว่า นุ่งห่มเสื้อผ้าใหม่ซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคา นำเสื้อผ้า เครื่องแต่งกายของสวยงามเครื่องประดับนะครับเอามาใช้วันนี้วันแรกก็ได้ ตั้งชื่อใหม่ก็ได้เปลี่ยนนามสกุลก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกเกี่ยวข้องกับบ้านรถนะฮะที่ดิน เคลียร์บ้าน ขึ้นบ้านใหม่ แต่งงานนะครับวันนี้ถ้าใครที่ อยู่ในแวดวงของการจัดงาน จะรู้ว่าวันนี้หลายแห่งเขาแต่งงานนะครับมันมีฤกษ์สำคัญคล้ายๆกันนะฮะ แล้วก็ ฤกษ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินงานเชิงรุกคือการเจรจาติดต่อต่อรองนะครับซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่าโน้มน้าวใจคนนะครับก็มีเกณฑ์สำเร็จนะฮะ ฤกษ์จับเข่าคุยกันวันนี้ก็ถ้ามีเรื่องสำคัญอยากจับเข่าคุย กับงานเรื่องงานลูกน้องแฟนนะครับ ก็สามารถจะคุยหรือเคลียร์ในช่วงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มันก็เป็นจุดเด่นนะฮะในเรื่องการบ้านรถความรักนะครับแต่งงานเริ่มต้นใหม่ ทำสวยทำหล่อนะฮะทำเข้าร้านเสริมสวย เข้าสปานะฮะหรือว่าบางคนนัดคุณหมอทำศัลยกรรมวันนี้ถือว่า โอ้โหออกมางดงามนะฮะออกมาแบบ ดูดีแล้วก็ไม่ต้องแก้นะครับ มันจะมีนะฤกษ์ ไม่ค่อยดีนะบางทีนะฮะเพื่อนๆลองมาดูนะฮะใครที่แบบ ถ้าตกแต่งทำศัลยกรรมนะครับแล้วก็ต้องโอ้โหต้องแก้เยอะนะครับ ไปดูวันแล้วก็ เทียบกับฤกษ์ได้นะฮะมันก็จะมีให้เห็นบ่อยมากว่า วันนั้นฤกษ์ไม่ค่อยดีมันก็เกี่ยวกันนะฮะมันมีความสัมพันธ์แล้วกันนะครับถ้าใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับร่างกาย ก็ถ้ามีโอกาสดูฤกษ์นิดนึงก็ดีครับ มันไม่ได้เสียหายหลายอย่างถูกไหมฮะบางทีเรารู้ เรานัดคุณหมอมันก็สบายใจด้วยแหละแล้วก็ถ้ามันออกมาดีมันก็ ร่างกายเรานะฮะอย่างน้อยก็ทำให้มันดีที่สุด ได้ฤกษ์ก็ดีนะครับโอเคฮะต่อมาครับเรื่องของ เลขและสีมงคลครับแล้วก็ซ้ายขวาพยากรณ์นะฮะ เลขแรกนะครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะคือ เลข1ครับเลขต่อมาฮะคือ เลข7ครับเลขต่อมาคือ เลข8สุดท้ายคือเลข3ส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าเลี่ยงนะครับคือเลข2ครับ สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้สีแรกครับคือสีม่วง สีต่อมาคือสีส้ม สีต่อมาคือสีแดง สีสุดท้ายคือสีน้ำเงิน ส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้นะครับคือสีขาวนะฮะสีเดียวครับโอเคนะ แล้วก็ซ้ายขวาพยากรณ์วันนี้เลือกซ้ายนะครับฝั่งซ้าย ด้านซ้ายล็อกซ้ายนะครับใส่ซ้ายไว้นะฮะโอเคนะครับ แล้วก็นะฮะนี่ครับแนะนำเรื่องของดาวอังคารย้ายตั้งแต่วันที่13กรกฎาคมแล้วนะฮะมันเลื่อยไปจนถึง 26 สิงหาเพราะฉะนั้นมันก็ยังอยู่ในคาบเกี่ยวตอนนี้เลยนะฮะ คือมันมีอยู่4ราศีที่ได้ประโยชน์นะครับสูงที่สุดนะฮะ เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยมันเป็นเทพแห่งสงครามเป็นเทพแห่งความเหนื่อยเป็นเทพแห่งเรื่องของใจสู้นะ แล้วไปโคจรอยู่ในตำแหน่ง การเงินของดวงเมืองดวงโลกนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีบางราศีที่ ได้ประโยชน์นะครับทุกการย้ายของดาวทั้งหมดที่ผมบอกว่า ช่วงนี้ดาวอาทิตย์ย้ายดาวจันทร์ย้ายดาวอังคารย้ายกันอะไรก็ตามนะครับ ทุกการย้ายเนี่ยมันจะเป็น spark ให้คุณ กับบางราศีเสมอนะฮะ มันให้คุณแบบอยู่ๆช่วงนี้แย่ๆพอดาวย้ายปุ๊บตั้งแต่ได้ยินเขาว่าดาวย้าย ปัญหาคลี่คลาย หลายๆอย่างเริ่มดีขึ้น มีโชคลาภอะไรเงี้ยก็มีนะฮะ หรือบางทีนะฮะ ช่วงนี้ดาวกำลังย้ายอ้าวทำไม ชีวิตช่วงนี้ มีแต่เรื่องจังปัญหามาตั้งแต่ได้ยินเขาว่าดาวย้าย โอ้ทำไมวุ่นวายจังเลยชีวิตนะฮะมันก็มีนะฮะเพราะว่ามันจะเกิด แรงกระเพื่อม แต่ละราศีเสมอมันจะกระเพื่อมมากกระเพื่อมน้อยมันเหมือนกับว่าดาวย้ายกับ การที่เราขว้างก้อนหินลง ที่บึงน้ำนะฮะ บางราศี ที่อยู่ใกล้ก้อนหิน มันก็เจอแรงกระเพื่อมนะครับมันก็สะเทือนโอ้โหเลื่อนลั่นเลยนะฮะก็อาจจะวุ่นวายหน่อย บางราศีไปอยู่นะฮะ ขอบปากบ่อนะฮะบึงอย่างไกลเลยแรงกระเพื่อมมันก็กระทบน้อยนะครับ มันอยู่ที่ว่า มันดาวดวงนี้มันโยนไปอยู่ใกล้ด้านบวกหรือให้คุณหรือให้โทษกับราศีนั้นๆนะฮะฉะนั้นทุกการที่ดาวย้ายผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าราศีไหนที่มันจะมีปัญหาหรือว่าต้องระวังหรือว่าปัญหาหรือว่ามีเรื่องดีๆนะครับผมทำ ลิงก์นะฮะลงไว้ข้างล่างนะครับก็ลองไปดูได้นะครับโอเคนะฮะ แล้วก็นะครับช่วงนี้ ต้องบอกว่า บ้านเมืองแล้วก็สภาพแวดล้อมนะฮะช่วงนี้มันจะเครียดๆเยอะกันหน่อยนะฮะ ช่วงนี้ทั้งฟ้าฝนเดี๋ยวนี้เวลาฝนตกมันตกหนักเนาะตกทีบูมนะฮะ เหมือนกับ ลงเหมือนกับเทน้ำนะฮะสมัยก่อนเหมือนกับฝักบัวกระจายกระจายให้เรานะฮะ แต่ยุคปัจจุบันนะครับเหมือนกับเทน้ำลงกระมังใส่กระมังนะฮะเทปูมนะครับมันก็ท่วมไปนะครับฉะนั้นก็ save ตัวเราด้วยนะฮะแล้วก็ดูแล สุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้มันจะมีหลากหลายอย่างภัยธรรมชาติจะเริ่มนะฮะ มา ทำให้เดือดร้อนบางพื้นที่บ้างแล้วนะครับนี่ฮะฉะนั้นก็เลยเตือนไว้ว่าตัวเราช่วงนี้นะฮะภัยธรรมชาติทั้งฝนนะฮะน้ำท่วมขัง แล้วมันมักจะมี เหตุปัจจัยเสมอนะฮะว่าแต่ละปีเพื่อนๆสังเกตไหมว่าจะเป็นหมู่บ้านเป็นคอนโดนะครับ แต่ละปีเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเสมอนะฮะ แล้วทุกครั้งที่มีการก่อสร้างนะฮะ จะเป็นหมู่บ้านมันก็จะใช้พื้นที่ไปไร่ๆหนึ่งนะฮะแล้วจะเป็นคอนโดก็โอ้โหใช้พื้นที่ครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ มันมักจะมา เรียกว่าบางที่ก็ไปขวางทางน้ำเดิมที่เขาน้ำไหลออกฉะนั้นน้ำนะฮะพอฝนตกหนักหลังจากโครงการนี้เสร็จปุ๊บน้ำแทนที่จะผ่านในพื้นที่ที่เดิมเคยเป็นที่ว่างมันก็เลี้ยว ไปเข้าหมู่บ้านข้างๆนะฮะบางเลยกลายเป็นว่าเราจะได้ยินบ่อย อยู่มาตั้งหลายสิบปีนะฮะคือเพื่อนๆเคยเจอไหม อยู่มาตั้งแต่รุ่นพ่อคุณแม่ไม่เคยน้ำท่วมเลย ทำไมปีนี้น้ำท่วมนะฮะมันก็มีเหตุแบบนี้แหละนะครับ ฉะนั้นก็เตือนนิดนึงว่าอย่าประมาทนะบ้านใครหมู่บ้านใครที่ ไม่เคยน้ำท่วมมาก่อนแต่ รู้สึกได้ว่ารอบๆหมู่บ้านเรานะฮะเริ่มมีหมู่บ้านมาสร้างใหม่มีคอนโดมาสร้างใหม่มีโรงงานมาสร้างใหม่นะฮะนี่แหละเหล่านี้ครับมีปัจจัยในเรื่องของการ ขวางทางน้ำบ้าง มันอาจจะไม่ลงบ้านเราแต่ว่ามันอาจจะไปบ้านหมู่บ้านถัดไปก็ได้นะฮะเนี่ยครับก็ต้องเตือนไว้ว่าอย่าประมาทนะถ้ารู้สึกว่าเราไม่เคยน้ำท่วมนะฮะ แต่ถ้าเราเห็นว่ารอบๆหมู่บ้านเราเริ่มมีโครงการใหญ่ๆมาสร้างนะฮะ มันก็ต้องหาน้ำที่น้ำมันลงมาก็ต้องหาที่อยู่นะฮะบางทีมันอาจจะไหลไปไหลมามันมาทางเราก็ได้นะฮะก็ เตรียมความพร้อมไว้หน่อยแล้วกันนะครับโอเคนะฮะประมาณนี้ครับขอบคุณนะฮะขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา รับชมทุกๆวันฮะมีความสุขมากๆที่ได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็ เห็นเพื่อนๆเข้ามาก็ดีใจครับรวมถึงมีความสุขมากที่ได้ เห็นเพื่อนๆมาคอมเมนต์แบบเต็มที่นะฮะโอ้โหหลายคนที่ผมรู้สึกอ่านแล้วมันสบายใจนะฮะบางคนเขียนมา เล่ามาระบายนะครับแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ บางคนเขียนมา ชื่นชมก็ยิ่งปลื้มใจนะฮะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่มาเป็นสมาชิกกันนะฮะก็ ผมก็จะพยายามทยอยทำคลิปให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะฮะ โอเค ขอบคุณมากๆดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีตุลครับราศีพิจิกราศีธนูครับเริ่มที่ราศีตุลครับวันนี้กิจกรรมต่างๆคนราศีตุลครับมีเรื่องของความคืบหน้าโดยเฉพาะเรื่องงานนะครับ ภารกิจต่างๆในช่วงนี้ครับเรานึกภาพนะฮะ ในตำแหน่งงานเนี่ยหรือว่าหน้าที่ของเรานะครับ ดาวเด่นๆการคุยเจรจาต่อรอง โคจรสวยก็แปลว่าช่วงนี้ต้องพูดคุยเจรจาเดินทางต่อรองการขอให้ใครช่วยเหลือ หรือการโน้มน้าวใจใครนะฮะในการ ขายของนะฮะโอเคมันก็มีความคืบหน้าดีนะครับ จังหวะดาวเกี่ยวกับเรื่องของ การเจรจาต่อรองสำเร็จไม่พอนะครับ ดวงเด่นเรื่องของ ต้องไปทำงานแทนคนอื่นด้วยหรือมีคนขอให้เราช่วยเหลือ หรือว่ามีปัญหาให้เราช่วยแก้นะครับคือเราต้องทำงานเราด้วยนะฮะแล้วก็ต้อง ไปช่วยงานคนอื่นเขาด้วยนะครับซึ่งเราก็สามารถทำได้ดีครับ จังหวะดาวมันเด่น ในเรื่องของคนนะฮะ ระยะนี้ถ้าเราต้องทำ ขอให้ใครช่วยเหลือ วานให้ใครทำอะไรให้นะครับโอเคก็ได้อย่างที่เราต้องการนะฮะ ดวงถ้าสำคัญนะที่ผมกำลังนึกถึงว่า สมมติคนราศีตุลนะครับ ช่วงนี้ มีไอเดียใหม่ๆที่อยากทำนะฮะคุณลองหยิบจับขยับขยายทำนะครับหรือว่ามีความคิดอยากจะ คุยเรื่องสำคัญแก้ปัญหาเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั่นนะฮะหรืออะไรทำเลยนะครับทำเลยแหละเพราะว่าแต่ละคนอาชีพแตกต่างกันนะฮะ ผมก็จะมาไล่ดูว่า แต่ละคนทำอะไรได้บ้างนะฮะเพียงแต่ว่า ให้รู้ว่าอาชีพเรานะหรือสายงานของเรานะครับช่วงนี้ อยากทำอยากไปอยากซื้ออยากเจออยากเคลียร์อยากคุยทำได้นะครับต่อมาเรื่องของเงินทองนะฮะ ระยะนี้ค่าใช้จ่ายนะครับเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวซะเยอะ ค่าใช้จ่ายอะไรจุกจิกส่วนตัวนะฮะ จะไม่ต้องซื้อจะไม่ต้องหมุนจะไม่ต้องใช้นะครับช่วงนี้ก็มารวมๆกันนะฮะก็เตรียมความพร้อมนิดนึงคือค่าใช้จ่ายที่มันคาดไม่ถึง ค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันนะครับมันใหม่นะครับ ต่อมานะฮะในช่วงนี้ผมก็เลยนึกถึงว่า ถ้าสมมตินะคนราศีตุลนะครับเรื่องความรักนะฮะ มีอะไรที่อยาก ชวนหรืออยากให้แฟนช่วยเหลือนะครับ จะชวนไปไหนทำอะไรหรือวานให้มาช่วยวานให้มารับหรือว่าอยากให้แฟนทำอะไรเป็นพิเศษช่วงนี้ สามารถพูดและคุยและทำได้นะครับ แต่ต้องระวังอย่างนึงคือระวังชีวิตคู่ที่อาจจะมีใครเข้ามาแทรกๆนะฮะในช่วงนี้ทางเราหรือทางแฟนเรานะครับ ช่วงนี้ต้องหนักแน่นนะฮะ อาจจะมีใครหรือว่าไปคุยกับใครแล้วรู้สึกแบบถูกจริตต้องระวังด้วยนะครับ บอกแฟนแล้วด้วยนะ ต่อมาเรื่องของ คนที่มีเขาเรียกคนที่โสดนะฮะช่วงนี้ดาวความรักเด่น ยังพอคาดหวังหรือว่าคุยกับใครอยู่ช่วงนี้ครับ คุยต่อมีโอกาสสนิทกันมากกว่าเดิมนะครับ ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับปวดหัวร้อนในเจ็บคอครับ ท่านนี้ในวัยสวนะฮะจุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะนะครับฉะนั้นช่วงนี้ระมัดระวังอาหารการกินนะฮะแล้วก็ท่านดีในวัยสวระวังมึนศีรษะนะครับแล้วก็ บ้านหมุนนะฮะหรือว่านอนไม่พอนะครับพักผ่อนให้เยอะนะครับโอเคต่อมาชาวราศี พิจิกนะฮะกิจกรรมคนราศีพิจิกผมมองว่า ระยะนี้เป็นระยะที่ ข้อดีคือเรื่องการงานครับภารกิจการงาน ช่วงนี้โคจรเด่นขึ้นเรื่อยๆนะฮะ การเคลียร์งานการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือการทำกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษนะครับดวงสำเร็จนะฮะ นี่คือจุดเด่นคือสำเร็จนะครับ ถ้าเรานึกถึงนะครับในช่วงนี้คนราศีพิจิกนะครับ แบบว่า ถ้าเรานะฮะ มีความคิดอยากทำอะไรส่วนตัวของเรานะครับคืองานหลักเนี่ยเราก็ทำแล้วแหละ แต่ว่างานส่วนตัวหรืออยากเคลียร์ปัญหาเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ช่วงนี้ยังพอเอามา ค่อยๆทำค่อยๆคิดได้นะฮะผมมองว่าทำอะไรได้หลากหลายอย่างในวันเดียวกันเพราะว่าดาวการงานของเราคือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์โคจรอยู่คู่กับทั้งดาวพุธดาวศุกร์เนี่ย มันมี ศักยภาพในการทำอะไรได้พร้อมๆกันหลายเรื่องนะฮะผมก็เลยมองว่าช่วงนี้ มีอะไรที่ทำรีบเคลียร์รีบทำนะฮะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์เต็มที่นะเพราะจังหวะเหมือนฟ้าเปิดนะฮะคุณก็ลุยเต็มที่ถ้าฟ้าปิดคุณทำอะไรไม่ได้มากก็อยู่แบบชิวๆไปนะฮะแต่ว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งชิวครับ เต็มที่กับผลงานสร้างผลงานให้เต็มที่นะฮะ ต่อมาเรื่องของดาวการเงินนะฮะ ระยะนี้ ค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องครอบครัวแล้วก็หนี้สินนะฮะ บางทีคุณอาจจะ กำลังเดือดร้อนนะครับกำลังมีปัญหากำลังรู้สึกไม่สบายใจเรื่องอะไรหนี้สินนะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับ บางทีมันก็พูดไม่ได้นะฮะบางทีหนี้สินของตัวเองหนี้สินของครอบครัวนะฮะที่เราต้องไปแบก พอแบกปุ๊บ จะไปแตะ ให้ใครช่วยมันก็ครอบครัวนะฮะเดี๋ยวก็จะมีปัญหานะครับฉะนั้นถ้าดูโดยรวมนะฮะอันนี้บอกโดยรวมก่อนว่าช่วงนี้จะมีความอึดอัดใจบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายการหมุนเงิน แล้วก็มันจะมี เรียกว่า ค่าใช้จ่ายที่กำลังมองเห็นว่าในอนาคตข้างหน้าครึ่งเดือนหลังนะครับมันจะมีรายจ่ายเพิ่มเข้ามาฉะนั้นมันก็จะรู้สึกว่าต้องแก้ปัญหาเรื่องเงินช่วงนี้เป็นพิเศษนะฮะหารายได้พิเศษเพิ่มได้ก็ควรหาอุดรอยรั่วบางอย่างได้ก็อุดไว้นะครับหรือว่าอย่าเพิ่งรีบซื้อนะฮะเนี่ยคือสิ่งที่แนะนำได้ในช่วงนี้เรื่องเงินทองนะฮะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินทองก็สบายใจได้ครับดวงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับคนที่พอมีตังค์เพราะว่าช่วงนี้ปัญหาคือใครที่ ขาดแคลนนะฮะ เรียกว่ามันจะมีรายจ่ายเพิ่มมันก็ทำให้เรากังวลนั่นเองนะครับ ผมก็จะพยายามพูดตรงๆนะถ้าแบบช่วงนี้ยุ่งๆก็บอกยุ่งๆนะฮะจะไม่แบบทุกอย่างดี perfect แล้วก็รวยแล้วไม่ครับยังไม่รวยยังต้องเหนื่อยเยอะนะครับโอเคต่อมาเรื่องของดาวความรักนะครับ ว่าไปนะคนราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่ ทุ่มเทให้ความรักนะฮะแต่ว่า มักจะมีเรื่องหนักใจเรื่องแฟนหรือแฟนชอบเอาเรื่องหนักใจมาให้นะครับ เขาไม่ใช่คนไม่ดีนะฮะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวแล้วเราก็ไปช่วยเหลือดูแลแล้วก็ เป็นเดอะแบกบ้างหรือบางทีอาจจะเอาเรื่องร้อนๆมาให้เราเครียดนะฮะหรือจำเป็นต้องใช้เงินเราก็ช่วยแบ่งเบาคืออะไรก็ตามช่วงนี้มันจะมีปัญหานะครับแฟนของเราอาจจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวเขานะครับฉะนั้นอะไรที่ช่วยเหลือดูแลตามกำลังได้แล้วก็ช่วยแต่ว่า สำคัญคือ ถ้าไม่ไหวก็ให้ช่วยให้กำลังใจไปนะฮะและให้คำปรึกษาไปก็ได้นะครับโอเคนะฮะช่วงนี้ต้องอยู่ข้างๆแฟนนิดนึงนะฮะ โอเคต่อมาครับเรื่องของแต่คนโสดนี่ดวงดีครับ แบบถ้าโสดแล้วรู้สึกดีกับใครฮะ ช่วงนี้คุยครับต้องคุย ได้โอกาสที่จะ คุยแล้วสนิทกันมากกว่าเดิมมีสูงนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะโสดแล้วต้องคุยนะครับ ต่อมาเรื่องลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะฮะ ระยะนี้สิเป็นช่วงที่ เรียกว่าเขาจะทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษนะฮะบางทีอยู่ใกล้ๆแล้วความทุกข์กังวลเราผ่อนคลายหายลงนะครับเบาลงเยอะเลยนะฮะ แล้วก็ต่อมาเรื่องของ เรียกว่า ดาวสุขภาพร่างกายนะฮะช่วงนี้มึนศีรษะนะฮะแล้วก็มันเหนื่อยง่ายสังเกตไหมบางทีคุณอาจจะเหนื่อยใจ แล้วพามาเหนื่อยกายก็ได้นะฮะบางทีไม่ได้เหนื่อยกายเท่าไหร่นักนะครับแต่มีเรื่องแบบเหนื่อยใจมันก็กลายเป็น ร่างกายมันหดหู่นะครับฉะนั้นช่วงนี้พยายามออกกำลังกายบ้างหรือว่าหาวิธีนะครับปั๊มร่างกายตัวเองบ้างหรือปั๊มใจตัวเองบ้างนะฮะช่วงนี้ต้องแบบลุกขึ้นมาสู้นะครับหรือถ้าไม่สู้ก็อดทนสักหน่อยนะฮะใครที่มีกำลังมีเรื่องเดือดร้อนนะครับเพียงแต่ว่าโดยรวมผลลัพธ์ในการแก้ปัญหานะฮะโดยรวมเนี่ย สุดท้ายแก้ปัญหาได้ด้วยดีทุกเรื่องนะครับนี่คือจุดที่ให้สบายใจได้ว่าถ้ามีปัญหาคุณแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องนะฮะมันไม่มีอะไรที่มันน็อกหรือช็อกเราได้เพราะว่าดาวยังเด่นอยู่ เพียงแต่ว่าดาวปัญหามันพัวพันทำให้เรากังวล แล้วก็ทำให้เราลำบากใจแล้วก็ไม่สบายใจ แค่นั้นเองนะฮะแต่ไม่น็อกเราครับโอเคนะพอเห็นภาพนะฮะ นี่แหละ มันเหมือนเจอพวก อุปสรรคตัวเล็กตัวน้อยเข้ามาแต่ว่าเรื่องใหญ่ๆทำอะไรเราไม่ได้นะครับต่อมาสุขภาพร่างกายผมเติมนิดนึงว่า ถ้าห่วงก็คือโรคประจำตัวนะฮะทั้งท่านอยู่วัยสวแล้วก็ท่านที่อยู่ทั่วไปนะครับอายุทั่วไป โรคประจำตัวมันรบกวนเราได้ครับต่อมาครับชาวราศีธนูนะฮะมาเนื้อๆครับในช่วงนี้ ดาวหลายดวงนะครับ โคจรอยู่ในตำแหน่งที่ ต้องแก้ปัญหานะฮะหรือว่า มีเรื่องร้อนใจไม่สบายใจนะฮะมันจะเป็น2อย่างช่วงนี้ที่เจอคือปัญหาเรื่องงานและปัญหาเรื่องใจ นะครับมันจะมาพร้อมๆกัน เรื่องใจก็จะมี เรียกว่าพยายามเต็มที่นะฮะแต่ว่าผลต่างๆในสิ่งที่เราพยายามมันไม่ค่อยกระเตื้องนะครับ สังเกตไหม ช่วงนี้เหมือนกับขยันเต็มที่เลยนะฮะแต่ผลลัพธ์มันไม่ค่อยอย่างใจเลยนะครับมันไม่ค่อยได้อย่างที่เราต้องการนะฮะ ก็ลุยต่อครับมันเป็นจังหวะของมันนะครับหลักๆเลยนะครับช่วงนี้หา งานหลากหลายอย่างทำจะดีนะฮะหรือถ้าใครที่มี งานหลายอย่างนะฮะช่วงนี้หลายๆอย่างมันจะ คืองานหลักที่มีปัญหาคุณลองไปโฟกัสเรื่องงานรองนะครับโอเคเนาะ ปัญหาต่อมา เอกสารหลุดตกหล่นผิดพลาดได้ง่ายนะครับบางทีมันมีเหตุให้ หลุดหลงลืมไม่ง่ายเอกสารหรือมีเรียกว่า มันพลาดเรื่องมาเป็นเรื่องนะครับแปลว่าต้องรัดกุมรอบคอบนะครับดาวพุธโคจรอยู่ตำแหน่งมรณะต้องรัดกุมรอบคอบเป็นพิเศษนะฮะโอเคนะครับจังหวะดาวนะครับในช่วงนี้ ถ้าเรานึกถึงเรื่องของ งานนะครับหาคนมาช่วยได้ก็หา อย่าวางแผนงานหนักเกิน พยายามทำอะไรที่เรา control ได้ ปัญหาใหญ่ถ้ายังไม่รีบร้อนหรือว่ายังไม่รีบส่งเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปโฟกัสมัน ช่วงนี้เขาเรียกว่า เล่นของง่ายก่อนนะครับโอเคนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ดาวมันยังโคจรไม่ค่อยสวย ถ้าไปเล่นของยากๆเลยเนี่ยโอกาสที่จะเหนื่อยหนักมันมีนะครับโอเคนะถ้าเลือกได้นะฮะ เล่นแบบปัญหาง่ายๆก่อนเรื่องงานที่มันเคลียร์ง่ายๆก่อนนะครับ ต่อมาเรื่องของ การเงินนะครับ ระยะนี้ดาวการเงินคือดาวเสาร์โคจรตำแหน่งสหัชชะ ค่าใช้จ่ายรอบด้านเลยครับ ค่าใช้จ่ายตัวเราส่วนหนึ่งนะฮะไม่มากหรอกแต่ค่าใช้จ่ายของนอกนะฮะ คนในครอบครัวค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่าใช้จ่าย นู่นนี่นั่นฮะต่างๆนานาค่อนข้างเยอะนะครับ ฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นพิเศษนะฮะช่วงนี้นะครับ แล้วก็ประการสำคัญช่วงนี้อะไรที่เรายังไม่จำเป็นต้องซื้อนะฮะคุณเบาคุณเบรกไว้นิดนะครับ หรือหารายได้เสริมหารายได้พิเศษช่วงนี้บ้างนะฮะ ถ้าหาได้นะเป็นคนพยายามแต่ว่า มันไม่ได้ก็เบาๆเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วกันนะครับมันเหมือนกับถ้าใครที่แบบช่วงนี้กำลังแบบหนักๆนะฮะก็ แก้ปัญหารายวันไปก่อนฮะแก้เป็นวันๆไปก่อนนะครับ บางคนปัญหาไม่ใช่เรื่องเลย ห่วงเรื่องงานนะฮะ ก็อย่างที่บอกว่าแก้ปัญหาเป็นวันๆไปก่อนถ้าเรามองว่ามันลื้อทั้งระบบไม่ได้เราก็อยู่เป็นวันๆไปก่อนนะฮะ บางทีมันก็ต้องแบบนี้นะแล้วแต่มันก็เรียกยืดหยุ่นนะฮะบางอย่าง แก้ปัญหาระยะยาวบางอย่างแก้เป็นวันนะครับช่วงนี้สไตล์การแก้ปัญหาคือ ให้มันพ้นเป็นวันๆไปก่อนเนาะโอเคนะครับ ต่อมา ความรักนะครับคนที่โสดช่วงนี้ดวงเด่นครับโสดเวลาคุยกับใครคนจะรู้สึกดีชอบเรามีโอกาสที่สานความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับคนที่เราชอบได้ก็มีโอกาสที่จะสนิทกับใคร ได้ง่ายขึ้นนะฮะโอเคนะส่วนคนที่มีคู่แฟนครับดาวความรักในช่วงนี้ ระวังเขาป่วยแค่ไม่สบาย ระวังเขาเข้าใจผิด แล้วก็ช่วงนี้ ดวงแฟนเขามีปัญหาเรื่องส่วนตัวนะครับฉะนั้นอะไรที่เราให้กำลังใจหรือช่วยเหลือบางอย่างได้ก็ควรช่วยนะครับ แล้วก็สำคัญคือเจอบ้างไม่เจอบ้างนะฮะช่วงนี้ดาว มันเหมือนกับว่าเราก็ ยุ่งในส่วนของเราเขาก็มี ว่างกับไม่ว่างนะครับไม่ตรงกันครับหนึ่งคือง่ายๆคือเวลาเจอกันมันน้อยลงนะครับ สุขภาพร่างกายนะฮะความดันไมเกรนปวดหัวท่านยังไวซอครับจุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะครับดูบทสรุปคนราศีตุล เสน่ห์ตุลเสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นทูโทน2สีโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้าเข้มนะฮะหรือแต่งหน้าอบอุ่นกันนะครับกิจกรรมต่างๆวันนี้ภารกิจค่อนข้างเยอะแต่ว่าผลงานถือว่าน่าพอใจมีเรื่องร้อนๆหรืองานร้อนๆเพราะดาวอาทิตย์โคจรตำแหน่งการงานงานเร่งงานด่วนงานปุบปับฉับพลันเข้ามาเยอะแข่งกับเวลาครับช่วงนี้พยายาม เคลียร์เวลาให้ทันนะครับหรือทำให้เสร็จหรือว่ารีบเคลียร์ปัญหาจุกจิกให้ไวนะครับต่อมาคนราศีพิจิกเสน่ห์พิจิกเสื้อผ้าช่วงนี้เน้นสีสดใสนะฮะโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาครับกิจกรรมต่างๆภารกิจวันนี้ดาวพระจันทร์โคจรทับ พระจันทร์มันให้ เรื่องของความน้อยใจนะครับพระจันทร์ดวงนี้ตำแหน่งเนี้ยเรียกว่ามันเป็นพระจันทร์ที่ มีเรื่องเหนื่อยนะฮะมีเรื่องเหนื่อยจังเหนื่อยใจนะครับเหนื่อยกายไม่เท่าไหร่เหนื่อยใจทำให้เหนื่อยมากกว่าฉะนั้นช่วงนี้มันจะมีเรื่องเหนื่อยใจนะครับ พยายามปั๊มตัวเองดีๆพยายาม สร้างกำลังใจตัวเองให้มากๆนะครับ ใครไม่ให้กำลังใจเราเราต้องให้กำลังใจตัวเองนะฮะ เพราะว่าทุกคนเขาพึ่งเรานะฮะ บางทีมันก็ต้องเงี้ยนะเหมือนกลืนเลือดตัวเองนะฮะแล้วก็ลุกแล้วก็ยืนแล้วก็ลุยกับชีวิตต่อนะครับพิจิกยังอยู่รอดเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันจะมีภารกิจค่อนข้างเยอะอารมณ์มันจะแปรปรวนเยอะเพราะว่า มันได้ดั่งใจบ้างไม่ได้ดั่งใจบ้างแต่ว่าภาระมันก็ยังเยอะมันก็ทำให้เราดูต้อง เรียกว่า สู้กันต่อนะฮะนึกคำพูดไม่ออกรู้แต่ว่ามันก็ต้องสู้ต่อนะครับโอเคนะมันเอาจริงๆมันรอดนะฮะเพียงแต่ว่ากว่าจะรอดนี่โอ้โหแหมศึกนี้ใหญ่หลวงนักนะฮะแต่รอดปลอดภัยกันในท้ายที่สุดเสมอครับให้สบายใจจุดนี้ได้นะฮะ อดทนสู้ครับยังไหวอยู่ครับ ต่อมาฮะชาวราศีธนูฮะ เรื่องของเสน่ห์ธนูเสื้อผ้าครับวันนี้ก็เน้นสีเข้มๆฮะโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาครับกิจกรรมต่างๆวันนี้ดาวหลายดวงก็เรียกว่าโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ต้องแก้ปัญหาต้องเคลียร์งานต้อง จัดการกับเวลาให้ดีๆนะฮะแล้วก็งานหลุดตกหล่นง่ายๆฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ พลาดแล้ว มันจะเสียเครดิตได้ง่ายๆนะฮะหรือบางทีอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจทุกข์ร้อนกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆทำให้เราแบบกังวลนะครับฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาการเจรจาต่างๆมันมีอุปสรรคก่อนเสมอแล้วค่อยแก้ได้ทีหลังมันเลยทำให้ช่วงนี้คุณจะต้องใช้ปัญหาการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าบ่อย ใช้ไหวพริบค่อนข้างเยอะ แล้วก็ เรียกว่าแก้ปัญหาเป็นวันๆเป็นเรื่องๆไปนะฮะช่วงนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะค่าใช้จ่ายมันก็ยัง ไหลต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ไหลเข้าไหลออกนะฮะฉะนั้นอะไรที่ยังไม่จำเป็นก็ต้องเบาๆนะฮะโดยรวมเนี่ยนะฮะก็เรียกว่า เป็นช่วงที่ขับรถแล้วเจอทาง มันสะดุดนะครับทางลูกรังนะฮะช่วงเนี้ย มันอาจจะ เหนื่อยหน่อยในการ ดำเนินชีวิตในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละชั่วโมงนะครับแต่ มันก็ต้องเดินผ่านไปอยู่แล้วนะครับ มันจะเหนื่อยไม่เหนื่อยมันก็ต้องเดินแล้วก็ต้องทำเต็มที่ของเรานะครับฉะนั้นให้รู้ว่า ถ้าดวงชะตาตอนจบมันสวยงามเพียงแต่ว่าระหว่างก่อนจบเนี่ยโอ้โหยังกับหนังผจญภัยครับเจอทุกเรื่องทุกรสนะฮะ สุดท้ายผลลัพธ์ happy ending ครับ ขอให้โชคดีครับในช่วงนี้ท่านที่ฟังกลางคืนขอให้นอนหลับอย่างมีความสุขนะฮะท่านที่ฟังรุ่งขึ้นขอให้เดินทางปลอดภัยมีสิ่งดีๆคนดีๆขอให้ปัญหาต่างๆคลี่คลายเร็วไว มีกำลังใจ นะฮะจากตัวเองหรือจากใครก็ตามให้เรายืนได้ตลอดรอดฝั่งครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ